ไหนขามัน
หนักกว่าหลายคน
เออ ดันไปดันมาแตกแป้เลยล่ะ
เรียนเลย
มันมีตัวไอ้ล็อกมันอยู่ไง
อะ
เนี่ยเขาว่าใส่ทางนี้พี่เล็กใส่ทางนี้ มันมีตัวนี่อยู่ใส่ทางนี้
มันหลวม
เนี่ย
มันบ่แม่น
เนี่ยมันมีตัวเขาไหม
มันตัวล็อกพี่ได้เนี่ยพี่มันล็อกพี่พี่หนึ่ง
มันแหมกระดาษแหมเห็นกระดาษว่านั่นน่ะเขาซับทางไหนนั่นน่ะ
อันนั้น
เขาหงายขึ้น
ฮะ
เนี่ย
นั่นน่ะ
เอ๊ะ
เนี่ยเขาหงายขึ้นปะ
ไม
มันหงายหรื่อความ
ถูกต้องแล้ว
เอาอันนี้ใส่
ใส่เสียบใส่แบบนี้ เอาสั่นขึ้น เอาบอสั่นขึ้นบ่ติอ๋อ อ๋อสั่นมันใส่เกงสิเนาะ
บ่พ้นมือข่อยดอกข่อยว่านี่
นี่ต่อเลย
บ่พ้นมือข่อยดอก
ต่อเลยไม่เอาอีกอันมานี่ มันต้องต่อนี่เปล่า วางแล้วก็ใส่
เออแม่มันต้องใส่แล้วก็ออขึ้นไปแม่น่ะ
เออ
อ๋อมันจะล็อกเลยนะ
เออ
อืม
เจ็บ มันเป็นเจ็บ ไม่ตาย
เสร็จไหมเนาะ
เสีย เสียเรา
มันไม่สิแบขึ้นได้ยังไง เออสั่นคืออยู่
นั่งดูเดี๋ยวนั่งอยู่พี่ ได้
เอาของยีหนึ่งคือพวกแข็งแรงวะ
เออมันก็บ่เข้าหรอก
มันต้องต่อไอ้นี่ไง
มันต้องต่อก่อน
มันต้องใส่ไอ้นั่นต่อเลย
ใส่ต่อเลยจังซี่นะใส่ต่อขึ้นไปจังซี่เลย
อ่าเนี่ย
มันตรงกับล็อกไอ้ตัวนี้
อีกตัวหนึ่งมันก็จะล็อกอ่ะอืม
อืม ใช่ไหม ใช่แล้วและก็แล้วเราก็อยากลองดูเหมือนกันแหละเราก็จะได้
สั่งมั่ง
สั่ง
เอาหน้าเจ้าก็ตรวจงานผ่านเร็วแต่
สามกล่องเนาะ
อ๋อเจ้านี่เนาะเฮ็ดบ่บัด
อืม เออ
เอียงทีละเอียงทีละฟัง
ต้องเอียงเขาอ่ะเพราะว่ามันมีหลอกมันไง
อืม
มันมีตะปุ่มตะปุ่มมันอยู่เนี่ย เฮ็ดบ่ได้ บ่มีแห้งบ่มีแห้งกดลง
พี่อัน ไอ้ดอกไม้ของมันอยู่ตัวไหนนะ
กระดอกแบบนี้
ดอก
มันต้องใส่แห้งอีหลีพุ่น
ใช่ตัว11 8ก็ไม่ใช่
เป้
หนึ่ง หนึ่งที่เป็นดอกไม้ ลงยา
ผมไม่ลงยา
แต่ลุงบอกว่ามันต้องตัวใหญ่กว่าที่เราติดไปไง
อืม
892เหรอ